ตุ๊กตานะบอ ไม่ข่าวแล้วบอ อ่ะ หุบเสือหุบศาสตร์มานะครับสิ นี่ก็มาถึงแล้วมากินข้าวที่ศาลมุกดาหารนะครับ นี่
มามากินข้าว
โอ้ <laughs> มีอะไร <laughs> อ่ามีอะไรกันมีอะไรกัน นะครับไปดูก่อน อ๋อยายยำลองโดนล็อกนะครับไปสี่ ดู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 ไปดูก่อนนะครับโดนล็อกแล้วใครล็อก
แม่ตังโอ้ยกระเป๋าตังค์หนักเลยแม่
แม่กระเป๋าตังค์หนักเอากี่แสน
ใครล็อกใคร
นะฮะ
จะเอากี่แสน
แม่จะให้ลูกเท่าไหร่แม่
กดคอแท่งเข้าเลยยายล่อง
เมีย
ทักทายค่ะแท่งเข้าเลย
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โดนล็อกโดนล็อก อ่ะ
ทักทายกันค่ะเช้าวันนี้วันนี้ค่ะพี่อนุวัฒน์
ดูเลยวะ
ประจำใช่ไหมมันตั้งวานใช่ไหม
เพราะเสือพาพาไปต้องยืนหนึ่งเสมอ
แล้วคู่ขาเจ้าไปใส่
ฮะไม่มา
เขาบอกเอ้าที่เห็นแกมาตั้งแต่เมื่อวาน
ไม่มาไม่มา
สวนนะ
ไม่มาแล้ว
เกือบขาดแล้ว เกือบขาดแล้ว
เลย
สามช่องนะมาถึงแล้ว
อายุสิบสี่ครับ
สี่ใช่ไหม
สิบสี่เหลืออีก อายุ
สนุกสนานบันเทิงเริงใจนะอบอุ่นอีกแล้วนะฮะมาถึงกันเยอะแล้วนะฮะ กลุ่ม YouTube จากกกอกมาถึงแล้วนะขอหัวใจพลังบวก
อายุสิบห้านะครับอายุสิบสี่สิบห้า
แอดมินโอ๊คสวัสดีครับ
สบายแล้ว สบายแล้วทุกท่านครับทักทายเป็นทางการหน่อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์
ดีใจที่ได้มาเจอครับผม บ่เป็นสูงบ่เป็นต้นไม้ยาวเขาเอิ้นใหญ่เอิ้นยาวตัวคนหัน
เสือฝาก
เออ
เป็นเมียเจ้า
เอาเวลานั่งกับยืนคุยกับผมหน่อยอย่าคุกเข่าอย่าคุกเข่า เวลาคุยกับผมไม่ต้องคุกเข่านะครับผมสวัสดีครับคุณยายอาชีพเนาะนี่เนาะอันนี้
สวัสดีครับลุงวางกกอก
ครับครับดีครับสวัสดีครับปิดทางการหน่อยนิดหนึ่งนะครับผมสวัสดีครับเนาะอันนี้เพื่อนผมอันนี้
บรรยากาศนะที่เราจะ
เอาวันนี้มีน้ำให้ดื่มนะครับ ที่นี่แหละที่เดิมเอาได้เลย
ใครเป็นคนจ่ายเจ้า
อ่าคือคุณโนบอดี้ เอฟ ซี ต่างแดน
Nobody
Nobody รู้จักไหม
Nobody
Nobody ไม่มีตัวตน
Nobody
นะคุณ Nobody นะครับ วันนี้ให้น้ำดื่มพวกเราช่อง YouTube นะครับผม
ครับขอบคุณมากมากๆเลยนะครับ
ครับผมเอาเลยนะครับ ไปที่นั่นเลยครับ ไปที่นั่นเลย ไปเดินไปกินน้ำไปไปเอาน้ำไป
ไป
ไปเอาน้ำครับผม
ครับวันนี้ก็ขอบคุณคุณบอดี้นะครับจากต่างแดนนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากๆนะครับ
ไปไปเอาน้ำไปเอาน้ำไปเลย
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เลี้ยงน้ำ
ใช่ใช่ใช่
เจอผู้ใหญ่ใจดี
ครับ ชื่อคุณโนบอดี้ไม่มีตัวตนแต่เขารู้จักพวกเราหมดทุกคนนะเขาดูทุกช่องเลยติดตามทุกช่องเลย
ครับ
เนาะวันนี้ก็เลยอยากจะเลี้ยงเลี้ยงน้ำนะครับผม
สุดปลื้มใจแล้วนะคะเดี๋ยวพ่อเปากำลังตามเรามา
อันนี้เปิดเทอมยังเนาะคุณครูขา
มามามานี่หน่อยมาถ่ายกับคู่ศัตรูก่อน
เอาน้ำเอาน้ำครับ เอฟ ซี โอ้ได้เร็วแท้
ได้แล้ว
โอ้สั่งปุ๊บได้ปั๊บ
ได้ได้ทุกน้ำได้ทุกน้ำ
ได้ทุกน้ำเอาน้ำมะพร้าวหน่อย
โอ้น้ำมะพร้าว อันนั้นน้ำสังกัดค่ะ ลุงว่าสั่งน้ำมะพร้าวกัน คือมาบ่คือหมูปฏิบัติกันเจ้า
โอ้ว่าได้ว่าได้ทุกน้ำก็ลองดู
มีโอวัลตินมีนมเย็นมีชามะนาว
รอน้ำนะครับ เอฟ ซี
มาแบบมินิมินิ แกงเขียดบนโลก
บรรยากาศกินข้าวครับนี่คือช่อง YouTube ของเรานะครับผม เราสามารถได้นั่งกินได้ทุกที่นะครับอยู่ได้ทุกที่นะครับเราไม่เลือกนะครับนี่นี่นี่กำลังกินข้าวกันครับตอนนี้
กินได้ทุกที่นะครับ
โอ้ยบัดนี้ซกเล็กก็มีพี่น้องเอ้ยบัดนี้ซกเล็กก็มี
มามามา
ปิ้งปลาโหลดปิ้งปลา นอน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 เห็นไหม
กินได้ทุกที่นะครับ เอฟ ซี
นี่ดูเอา
กินข้าวบรรยากาศยามเช้ากินข้าวกัน
บางครั้งเราก็มีความสุขเนาะ อ่าบางครั้งเราก็อยู่ที่หรูหราตอนนี้ก็ไม่ใช่ว่าเราเป็นทุกข์นะครับที่เรานั่งกินข้าวอยู่ริมฟุตบาทนะครับ อ่าเราก็มีความสุขที่เราได้มาตรงนี้ได้มาทำหน้าที่ตรงนี้นะครับ
คุณสวัยคุณสวัย
เป็นยังไงมันสิ
โอ้ยน้องตำตกมีอย่างนั้นต้มบ่ต้มบ่
แกงหวาย
แกงหวายโอ้ยแบบนี้
แกงหวายใส่มะ
ใส่ไก่ด้วยเด้อพี่น้องเอ้ย มันรัดต้องหาผมมาห้อง
มากินข้าวนะครับ เอฟ ซี กินข้าวเช้านะครับที่หน้าศาลเนี่ยครับ เอฟ ซี ที่มุกดาหารนะครับ เอฟ ซี มีเมนูอร่อยนะครับ
เขาเอิ้นอะไรเนาะ
แกง
มีปลา มี
แกงสายบัว
ไม่หวายหวาย
แกงหวาย
แกงหวายตำถั่ว
เมนูเช้านี้มีแก งหวาย มีตำถั่ว นะมีปลาย่าง โอ้โห
มาข้าวกันกำลังกินข้าว
นั่ง แม่ครูก็เดินอ่าน